ช่วงนี้เขากำลังมีเพลงหนึ่งกำลังฮิตฮะ
ครับ
คิดถึงลุงตู่ อาจารย์ฟังยัง
ผมรู้จักแต่ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
ครับผมรู้จักตู่จตุพรฮะ อาจารย์เหลือตู่ไหนอีกมา
มุกมุกแย่กว่าผมอีก
อ่า
ผมตู่ภพธรครับ
ผมตู่นพพลนะ
โอ้โหเก่าไปป่ะครับอ่ะลุงตู่แล้วกันครับ
ครับลุงตู่ก็ลุงตู่ฮะคือไม่เปิดเพลงให้ฟังแต่จะบอกว่าเนื้อเพลงเขาบอกว่าอะไรนะ
ครับ เอา ทำไมไม่เปิดครับกำลังอยากฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติด
อ๋อ
จับสัญญงสัญญาณอะไรเอาว่า
อ๋อเพลงร้องดีใช่ไหมฮะ
คิดถึงลุงตู่คนที่ยืนหยัดอยู่ข้างเราสร้างผลงานมากมายให้คนไทยได้ยิ้ม
ครับ
อ่า ใช้ให้ชีวิตเป็นราชพีคิดถึงลุงตู่ อาจารย์มองยังไงอยู่ๆกระแสนี้อยู่ๆมันกลับมา มันเกิดจากการปั้นขึ้นมาหรือว่ามันเป็นธรรมชาตินะอาจารย์
ผมว่ากระแสนี้มีไปพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีมาคู่ขนานกับการวิพากษ์วิจารณ์ว่า รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยไม่มีผลงาน
โอ้
นะครับจากเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นหลักแล้วก็ ผมว่ามันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแค่กระแสในโซเชียลนะครับเวลา ลงพื้นที่กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็เริ่มมีการบ่นเรื่องแบบนี้เยอะ
ครับ
นะครับคุณ เอ็กซ์ เองก่อนที่แกจะเสียงแหบนะครับแกแอบไปเที่ยวที่อุดร
ครับ
แล้วไปทำอะไรที่อุดรจนเสียงแหบผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าแกไปอุดรแล้วทำไมเสียงแหบกลับมาเอาคอไปทำอะไร
ไม่สบายไม่สบายติดเชื้อมาอาจารย์
ไม่แต่การไปไปไปทำเอาคอไปทำอะไรที่อุดรจนเสียงแหบผมไม่เข้าใจ
ครับ
นะครับแกก็บอกว่าที่อุดรเนี่ยชาวบ้านก็บ่นอุดรนี่เพื่อไทยชอบบอกว่าเป็นเป็นเมืองหลวงคนเสื้อแดง
ครับ
เป็นเมืองหลวงของเพื่อ เป็นเมืองหลวงของเพื่อไทยแห่งที่แปดเพื่อไทยเนี่ยจะมีเมืองหลวงของตัวเองเยอะมากเชียงใหม่ก็เมืองหลวงเพื่อไทยขอนแก่นก็เมืองหลวงเพื่อไทยโคราชก็เมืองหลวงเพื่อไทยอุดรอุบลก็เมืองหลวงเพื่อไทยนะครับก็เพราะฉะนั้นเมืองหลวงเพื่อไทยหนึ่งในเมืองหลวงเพื่อไทยเนี่ยก็มีกระแสว่าคิดถึงลุงตู่ผมว่าก็ สำหรับผมเนี่ยตกใจนะครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็น เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ไม่เก่งเศรษฐกิจมากที่สุดคนหนึ่งที่เราพอจะนึกออก
อืม
ในเวลาที่เป็นนายกนะครับแล้วก็เพื่อไทยเองในสมัยที่ตัวเองเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็ดูหมิ่นเหยียดหยามพลเอกประยุทธ์ไว้พอสมควร
ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจด้วยใช่ไหม
โอ้โหเพื่อไทยหัวเราะเยาะเขาทุกวันเลยครับ
ครับ
เรียกได้ว่าบูลลี่ได้ก็บูลลี่ครับนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไทยเองก็ดูถูกพลเอกประยุทธ์ไว้พอสมควรนะครับมันก็ไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์ที่พลเอกประยุทธ์กลายเป็นสัญลักษณ์ของเศรษฐกิจที่ดีกว่ากว่าคุณเศรษฐาได้
ครับ
มันดูเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากๆนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าในเวลาที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเจ็ดปีเนี่ยเก้าปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนไทยเนี่ยสิ้นหวัง นะครับตัวเลขเศรษฐกิจไม่กระเตื้องนะครับผมด่าเก้าปีติดต่อกันว่าค่าแรงขั้นต่ำแทบไม่ขึ้นนับรายได้ภาคเกษตรเก้าปีแทบไม่ขยับผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาอยู่ในจุดที่หลังจากพลเอกประยุทธ์หลุดจากตำแหน่งในหนึ่งปีเนี่ยตัวเลขหุ้นยุคเพื่อไทยแย่กว่ายุคพลเอกประยุทธ์ นะครับมันมันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในในชีวิตผมเลย
เออ ครับ ก็น่าสนใจว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
ทั้งสองคนที่เราคุยไปตอนต้นถูกถามคำถามนี้จากผู้สื่อข่าว
ครับ
ก็ผู้สื่อข่าวไปถามคุณทักษิณว่าคิดยังไงกับกระแสเพลงคิดถึงลุงตู่นะครับ <coughs> คุณทักษิณบอกว่าไม่เป็นไรพลเอกประยุทธ์ท่านเป็นองคมนตรีแล้วท่านไม่กลับมาการเมืองแล้วอย่าไปทำให้ท่านเสีย ส่วนที่มีกรณีเปรียบเทียบกันในเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งเรื่องนี้ที่จริงแล้วไม่มีอะไรน่าจะทำได้อยู่ คิดว่าเขาคงจะพูดเปิดแนวทางเศรษฐกิจด้วยวิสัยทัศน์ที่มองเอาไว้ เพื่อให้ทุกฝ่ายหันมามองว่าประเทศไทยควรจะเดินไปในทิศทางใด เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับไทยและต่างประเทศ เห็นเขาบอกมีเสียงคุณทักษิณพูดถึงเรื่องนี้
ครับ
เดี๋ยวขอฟังน้ำเสียงคุณทักษิณนิดนึงฮะ
ให้คำแนะนำให้กำลังใจมากกว่า
รัฐบาลจะต้องเร่งเครื่องอะไรไหมคะให้ประชาชนได้มั่นใจเพราะว่าตอนนี้ยิ่งมีกระแสเพลงคิดถึงลุงตู่แบบมาในโซเชียลกระหึ่มกันเย้อะมากเลยอย่างเงี้ยค่ะทักษิณ
เล็งแน่นอน แน่นอน โอ เลยครับ
ค่ะ
ใครเปิดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนให้เอใช้เอ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
ไอ แต่งเล็บมันเป็นก็เป็นกระแสแบบ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอกครับก็ลุงตู่ท่านเป็นองคมนตรีท่านไม่มากลับมาการเมืองแล้ว
อืม
อันนี้ก็อย่าไปอย่าไปทำให้ท่าน เสียเพราะท่านไปการเมืองแล้วไอ้ไป
แต่ถ้าคนจะเปรียบเทียบเรื่องว่าเศรษฐกิจแบบย้อนกลับไปเหมือนตอนนั้นกับตอนนี้เราจะต้องเร่งเครื่องให้หนักกว่าเดิมไหมคะ
ก็ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ น่าจะทำได้อยู่ผมคิดว่า ผมคงจะพูดเปิดทาง ทางด้านแนวทางทางเศรษฐกิจ ด้วยวิสัยทัศน์ที่ ที่มองไว้ นะครับเพื่อจะให้ทุกฝ่าย ได้หันมาดูว่า ประเทศไทยควรจะไปในทิศทางไหน เพื่อได้สร้างความมั่นใจ ให้กับต่างประเทศและคนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะเด็กรุ่น
ครับ
ก็ตอบแบบเลี่ยงๆเหมือนกันนะ
ก็เลี่ยงๆครับแต่ก็ตอบแบบลีลานักการเมืองคือผมว่าคือคุณทักษิณพยายามจะบอกว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องคิดถึงลุงตู่เพราะท่านเป็นองคมนตรีแล้วเดี๋ยวท่านจะเสีย
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้ลุงตู่ไม่ได้เสียนะครับเพราะมันเป็นเพลงที่ชื่นชมลุงตู่ว่าบริหารเศรษฐกิจดี
ครับ แต่ยิ่งคนพูดถึงเยอะๆเนี่ย
ลุงลุงแมวเนี่ยเสียเองนะครับเพราะเพลงนี้เขาชมลุงตู่เพราะฉะนั้นลุงตู่ไม่เสียแต่พรรคของลุงแมวเสียเพราะว่าพรรคของลุงแมวเนี่ยคนเชื่อว่าดีกว่าลุงตู่เยอะ
อ่า ครับ อ่า คือถ้าทำให้คนแบบกลับไปคิดถึงเศรษฐกิจยุคพลเอกประยุทธ์ได้เนี่ยก็แปลว่าปัจจุบันมันน่าจะมีปัญหามากกว่าเยอะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็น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 สัญญาณที่ไม่ดีนะครับว่า ตัวเลขเศรษฐกิจยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับโอเคอาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดของไทยแต่ว่าหลายอย่างมันเริ่มมีสัญญาณว่ายุคคุณเศรษฐามันอาจจะอาจจะแย่ลงไป
ครับ
กว่ายุคพลเอกประยุทธ์นะครับอันนี้คือสิ่งที่อันตรายมาก
ครับแล้วก็จริงๆมีผู้สื่อข่าวไปถามคุณพิธาเหมือนกันนะฮะ
ๆครับ
ก็กระแสความคิดถึงพลเอกประยุทธ์จนมีเพลงเนี่ยคุณพิธาบอกไม่ทราบยังไม่ได้ติดตามโซเชียลเลยแต่ก็เรื่องนี้เป็นหน้าที่นักการเมืองปัจจุบันรวมถึงตนเองด้วยที่ต้องสร้างศรัทธาหาทางออกให้กับประชาชนในการแก้ปัญหา
ครับ
เช่นวันนี้ที่ไปลงพื้นที่ชุมชนเมืองก็ลงในฐานะสสและนักการเมืองปัจจุบันก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดถ้าเป็นไปได้
อืม
นักข่าวรู้สึกว่ายังไม่ได้คำตอบที่ถูกใจ
ครับ
ถามจี้คุณพิธาอีกนิดนึงบอกว่าเขาดังมากใน TikTok เลยนะคนดูเป็นล้านเลยคุณพิธาบอกจริงหรือเปล่าครับ
อืม
ผมไม่ได้มีเวลาเล่นโซเชียลขนาดนั้น
อืม
เดี๋ยวต้องกลับไปดู
อืม
เออนี่ฮะ ก็มีมุม
อันนี้เป็นเป็นคำตอบที่ฉลาดตอบก็คืออย่าไปอย่าไปรับรู้เรื่องนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ถือว่าอิกนอมันไป
ครับ
นะครับก็แต่ผมว่าสำหรับเพื่อไทยเนี่ยผมเป็นห่วงนะครับเพราะประเด็นนี้มันเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วไงว่า ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยมันไม่ มันไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังว่าเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยเศรษฐกิจมันจะ
ครับ
มันจะเติบโตและมีความหวังอย่างรวดเร็วนะครับเรื่องนี้น่าเป็นห่วงจริง
ครับ อ่านี่ฮะเพราะฉะนั้นก็ ติดตามหลังจากนี้นะฮะคุณทักษิณกลับมาเต็มตัวแล้วจะสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์ได้หรือไม่นะครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ